แม่ส่งไอ้ตัวสีฟ้าตัวหนึ่งอะไปใช่ไหมเสร็จแล้วก็บอกว่าตัวนี้มันจะเป็นแหวนหน้าใหญ่ๆเลยนะ เป็น Swiss Blue อืมเป็น Swiss Blue แต่ของหมดตอนนี้กันนะ ก็เลยส่งอันนี้ไป โอ้แบบชอบใจมาก แล้วก็อยากได้มากเลยนะ อยากได้มากเดี๋ยวจะให้ดู เขาบอกเนี่ยถ้าวันนี้ได้เจอกันอ่ะเขาจะขอไปแล้ว แล้วเขาก็ถามราคาแม่ว่าเท่าไหร่ ก็คือตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้ไม่รู้กี่กะรัตก็ไม่รู้ อันนี้เป็น blue topaz ยังไม่ใช่ ตอนนี้ก็เรียนรู้ได้ว่ามันจะเป็น blue topaz ก็คือสีอ่อน แล้วก็จะเป็น London blue แล้วก็เป็น Swiss blue ใช่ไหมสวยใช่ เขาบอกว่าเขาชอบ เสร็จแล้วเขาก็เลยถามแม่ว่า อันนี้ประมาณเท่าไหร่ แม่บอกว่าอันนี้เนี่ยน่าจะประมาณสามกะรัตนะอืมสามกะรัตนะ ลูกชอบเหรอ มันสวยนะ มันแค่แบบของม้าสวย เพียงแต่ว่าม้าไม่ได้ติดเพชรแบบอย่างของลูกไงแต่ม้าเป็นพลอย white sapphire แล้วอันนี้ก็เป็นเงินเงินแท้อะไรแบบนี้ไงแต่ตัวเพชรตัวพลอยเป็นของจริง เขาเดาตัวนี้มาประมาณสองหมื่นกว่า แม่เลยว่าเดี๋ยว อันนี้จะไม่ใส่แต่จะเก็บไว้ขายเขา เพราะแม่ซื้อมา หกร้อย อ๋อไม่ใช่ แปดร้อยห้าสิบ ก็เลยนึกอาชีพใหม่ออกละ เขาก็ส่งแบบแบบมาให้แม่ดูเยอะแยะเลยนะ ปรากฏว่าอ่าฉันมีหมด นี่ อย่างอันนี้ เห็นไหมฉันก็มี รูปที่เธอส่งมา ฉันก็มี อันนี้ก็จะเป็นโอปอลสีชมพู เหมือนมาโชว์ว่ะนิสัยเหมือนลูกเลย อันนี้ก็จะเป็นโอปอลขาว อันนี้ก็จะเป็นโอปอลดำอย่างเงี้ย เออ แม่ก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยว แม่จะหาไอ้ตัวสีฟ้าๆแล้วก็มาขายถ้าเดี๋ยวอันไหนที่เขาชอบเนี่ยใช่ไหมเขาจะชอบแบบเม็ดเดียวแม่สั่งแล้วว่าแบบถ้าเป็นเม็ดเดียวเนี่ยให้บอกแม่นะ เออ แล้วอันนี้คือต้องเหยียบนะทุกคน อันนี้จะเป็นอาชีพใหม่ของแม่ที่คิดว่าน่าจะรวยอยู่นะ เพราะว่าน่าจะกำไรได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์มากเลย อืม ตอนนี้เขากำลังฟิตเนสอยู่ก็เลยแอบไลฟ์นิดนึง เดี๋ยวรอให้เขาไปฝรั่งเศสก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะไลฟ์ให้ยาว พอเมื่อวานเนี่ยเห็นไหมพอคุยเรื่องอย่างนี้นะ แบบเร็วทุกครั้งเลย เมื่อวานนี้แบบ เมื่อวานนี้แค่ส่งต่างหูข้างข้างหนึ่งไป บอกนี่ยังไม่ได้ส่องไฟนะจ๊ะ มันจากแสงธรรมชาติถกกับมันเลย เร็ว รู้ละรู้เรารู้เทคนิคของลูกละ ใช่ อืม แชร์ไป ให้แบม นี่ จะไปต่อแถวหลังสุดเลยนะจ๊ะ จะบอกให้ เมื่อกี้เพิ่งโทรคุยกัน แล้วแม่รู้ว่ากำลังฟิตเนสอยู่ เพราะฉะนั้นนะเขาจะคุยไม่ได้ มันก็เลยแอบมานิดนึงก่อน เพราะแม่แบบจะบ้าตายตั้งแต่เมื่อคืนละ อืม ใช่ ก็เลยแบบ อืม ใช่ หนู เออ มัน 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 มันแบบ มันน่าเป็นลมมากเลยอะแบบ มันน่าเป็นลมมาก แล้วแม่ก็เลยถามบอกว่า แล้วไม่ว่าแกจะไปประเทศไหน แกก็คือแกก็จะต้องหิ้วอีเก้าสิบห้ากะรัตกับสี่สิบห้ากะรัตนี่ไปด้วยเสมอเลยใช่ไหม ใช่ อันนั้นน่าจะไปโชว์ที่ Fashion Week ครั้งนี้น่าจะเป็นอันนั้น แล้วทุกคนเป็นพยานนะคะ เขาบอกว่า ร้านที่เขาทำเนี่ย อยู่ตรงข้ามกับที่พักเขาเอง เดี๋ยวมาอยากได้สีฟ้า เดี๋ยวแบมจะพาไปดู เพราะว่าแม่สั่งเขายังไม่ได้ ใช่ไหม เดี๋ยวแบมจะพาไปดู เพราะว่าวันนั้นน้องแบมก็บอกว่า โอมแบม อันนี้มันคือสีฟ้าของพี่จีเลย มันเป็นสวิต สวิตบลู มันเป็นสีฟ้าของพี่จีเลย แล้วมันสวยมาก แล้วเม็ดใหญ่มากเลย เม็ดเท่าของเขาได้อะเล็กกว่าเขาหน่อยนึงอะนั่นแหละ รีบโทรกลับมาเลย อืม ก็เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูละกัน เดี๋ยวดูละกัน เดี๋ยวดูอีพินอคกิโอตัวนี้นะ ว่าจะโกหกไปได้ อีกนานแค่ไหน ไม่ทันเลยจริงๆ แล้วแม่ก็เชื่อสนิทใจเลยไหมเห็นไหม ก็บอกให้ทุกคนบอกว่าทุกคนต้องปิดปากให้แบบเงียบที่สุดเท่าที่จะเงียบได้นะ แล้วทุกคนก็ปิดปากได้แบบเงียบสุดจริงๆ แม่ก็แอบเห็นนะจ๊ะ มีการเอาที่แม่พูดเนี่ยไปไปโพไปทำกัน แต่ทำถึงจุดไคลแม็กซ์ก็ตัดทิ้ง ใช่ไหม จุดสำคัญที่เราบอกว่าที่เราสัญญากันว่าจะไม่บอกก็ตัดทิ้ง ฉลาดนะพวกนี้ อืม อืม ใช่ เหมือนตอนนั้นไปซื้อ อืม ใช่ ขนาดแม่บอกแบบ เออ อันนี้แบบไอ้นี่แล้วนะ อย่างไอ้นั่นเลย ไม่ทัน แล้วแม่เชื่อตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้นะ เนี่ยถ้าสมมติว่าช่วงนี้ไม่ได้บ้าพลอยนะ แม่จะไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าแม่ยังโดนหลอกอยู่อ่ะ เออ จริงๆ ศีลเสมอกันค่ะ เออ เหนื่อยใจ ครั้งนี้เดี๋ยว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 คอยดูแล้วกัน ถ้าเขาซื้อเก้าสิบห้ากะรัตได้แล้วเขาบอกแม่บอกว่าแบบ อืม เดี๋ยวจะพา แต่ก็ไม่รู้เขาบอกว่าพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูร้านของเขา เพราะว่าเนี่ยเขาเลือกมา แล้วมันจะเป็นแบบ natural สุดๆ ไม่มีการใส่สี ไม่มีอะไร แล้ว rose gold เนี่ยคือไม่มีการชุบ ไม่มีการอะไรนะ เป็นการเอาอะไรก็ไม่รู้มาขาด ค่อยๆขาดจนมันกลายเป็นสี rose gold everything ทุกอย่างแบบขบวนการพิถีพิถันมาก แล้วก็แบบ เอ่อ เรียวสุดๆ อืม อะไรแบบนี้อะเออ ใช่ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวก็จะพาแม่ไปดูร้านนี้ เพราะว่าร้านนี้อยู่ตรงข้าม ตอนนี้ในหัวแม่ก็เป็นความหวังมากเลยนะ เอ่อ ถ้าเก้าสิบห้ากะรัตมันซื้อได้ใช่ไหม สี่สิบห้ากะรัตก็ซื้อได้ ยี่สิบกะรัตน่าจะเบาๆนะ อะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาลุ้นแล้วกันนะ ว่าน่าจะคงได้ไปเดือนหน้าหรือตุลาอะไรแบบเนี้ย ต้องรอให้เขากลับมาก่อน ถ้า เออเรามาลุ้นกันว่าเขาพาไปดูเฉยๆหรือเปล่า เหมือนอย่างที่เขาบอกนะ วันนี้ไม่คุยนานนะจ๊ะ เพราะว่า ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวฟิตเนสเสร็จแล้ว มารออะไรใช่ไหมวันนี้แบบจริงๆกะว่าจะให้เขาไปก่อนนะ แล้วค่อยมาไลฟ์ไงแต่แบบ เฮ้ย มันไม่ได้ว่ะ อืม มันไม่ได้ มันจะต้องแบบ มันจะรองานแบมไบโอพี่เขาไอ้นั่นกว่าเยอะ ใช่ ยี่สิบกะรัต นั่นน่ะสิ เดี๋ยวมารุ้น เขาหมอดูบอกว่าปีนี้จะได้ลาภลอยแบบฟุกๆ ใช่ไหม อาจจะต้องแบบ ก็เลยบอกว่าแบบ อือหือผู้อย่างเงี้ยของม้าแบบเนี่ยยี่สิบสามกะรัตนี่แบบขี้ประติ๋วสุดๆเลยนะเนี่ยเขาก็บอกว่าอาม้ารู้แล้วว่าม้าอยากจะได้ของจากแบมอะมันต้องได้ตอนไหน ต้องได้ตอนเมา ที่เมาที่บ้านแล้วถอดไอ้นี่ให้แม่ ถอดไอ้นี่ ถอดไอ้ไอ้แหวนที่เป็นตะไอ้สร้อยที่เป็นตะปูให้แม่ไม่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เคยใช้แบรนด์มันก็ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อันนั้นนะ เขาก็บอกว่าไม่เห็นใส่เลย ก็มีตอนหนึ่งที่แม่งอนเขาไง แล้วแม่ก็เลยบอกเบบี้ว่า มาไม่อยากได้แล้วแบมบอกว่าอันนี้แพงมากเจ็ดแปดแสน มาไม่อยากได้อะไรจากแบมเลยเอาไปคืนแบมเลย แล้วทุกวันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้คืนแบมแต่มันอยู่กับเบบี้จนตอนนั้นจะถึงตอนนี้แม่ดีกับแบมแล้วมันก็ยังไม่ถึงเลยอะเบบี้ ใช่แล้วก็เลยแบบก็เลยบอกไม่ใช่เจ็ดแปดแสนนะมา เดี๋ยว แล้วก็คำนวณใหญ่คิดจะคิดจะโอ้ตอนนี้มันไปตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วล่ะ ก็เลยบอกว่าแบบเออเมื่อวานเขาก็เลยแบบเนี่ยเห็นไหมแล้วเราพอเราไอ้นี่ปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะค่อยๆหลุดออกมาเขาก็จะเอาชิ้นนั้นมาให้ดูชิ้นนี้มาให้ดูแล้วเราก็จะรู้แล้วมีชิ้นไหนชิ้นไหนชิ้นไหนราคาเท่าไหร่กี่กะรัตกี่กะรัตกี่กะรัต อย่าให้ฉันได้หลุดเข้าไปในห้องแกสักครั้งเดียวเลยจริงๆอืม ใช่ คิดถึงหนุ่ม แอล เอ มันก็จะได้แบบ แจ็คก็ไม่ได้เมาหรอกจริงๆแค่มาวันนี้ก็แค่อยากจะบอกว่า ฉันก็โดนลูกหลอกอีกตามเคย แล้วนับตั้งแต่วันราชมันจนถึงเมื่อคืนนี้ ก็เข้าใจว่ามันคือสิบเก้ากะรัตผ่าครึ่ง แล้วปิดปากแบบเงียบมากแล้วทุกคนก็ปิดปากแบบเงียบมากเช่นกันใช่ไหมวันนั้นเราก็โดนพร้อมๆกันนั่นแหละอืม ใช่ แม่ต้องอะไรอ่ะ แบบ เออ ลูกรวยมากค่ะน่าภูมิใจ เออ ลูกรวยแต่แม่จนค่ะ ยังต้องขายกิมจิอยู่นะคะทุกคนต้องอ้วยอุดหนุนนะเดี๋ยวแบบ ซื้อตึกหกชั้นเท่าลูกไม่ได้อ่ะอืม โอไม่ได้ใส่แว่นน่ะ ต้องเป็นตำนานใช่มันต้องเป็นตำนาน มันต้องเป็นตำนาน ต่อไปแม่จะบอกสตาฟบนเวทีจะให้ให้ทุกครั้งเลยที่เขาเคลียร์เวทีถ้าเป็นใส่เซ็ตนี้เต้นปุ๊บเนี่ย คือต้องเอาผ้าสีดำรองแล้วพอเต้นเสร็จแล้วแบบต้องเอาเศษฝุ่นทุกอย่างเนี่ย มาล่อน เหมือนกับที่เขาล่อนล่อนหาพลอยกัน เพื่อดูว่ามันมีเม็ด สักเม็ดหนึ่งหล่นลงมาไหม อย่างน้อยๆก็เม็ดละสองกะรัตละแต่ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะใช่ไหม เราจะต้องหัดเป็นร่อนกับร่อนทองร่อนเพชรก่อนแล้วฝุ่นบนเวทีทั้งหมด จะซื้อขึ้นมาให้หมดเลยจริงๆแล้วฉันจะเป็นคนร่อนเองอืมใช่ โดนแกล้งเหมือนกันอืม
ไม่รู้รู้แต่ว่านี่คือ แผนที่
เก้าสิบห้ากะรัต
เพราะฉะนั้นผมจะผลักดันมาเนี่ยผมต้อง
พูดแบบไม่กล้าพูดนะไม่เต็มปากเต็มคำเลยนะเนี่ย
ดำเนินการตามขั้นตอนหนึ่งสองสามสี่
จะบอกให้
จากเบา
อืม
ขึ้นไปไปหาหนัก
น้องเก่งมากลูก
โดยใช้กำลัง ในการผลักดัน
เป็น
ปัจจุบันนี้อยู่ในขั้นตอน
ขอบคุณค่ะ น้องบอกไม่ใช่บอส
การ ดำเนินการของคณะ รัฐบาลใน
เห็นไหมว่า
ขั้นจี ครับ
ถึงแม้เราจะ
ท้ายนี้ก็ต้องคุยกัน
อายุ เท่าไหร่เนี่ย
ในขั้นตอนต่อไป
สิ่งที่เรียนรู้มันไม่หมดเลย
ทหารเป็นผู้บังคับ
ถ้าไม่เห็น ของแบมเราจะไม่รู้เลยว่า
ครับ คุณจะต้อง
อีกกะรัตหนึ่งเนี่ยมันมีขนาดไหน อะไร
สุขุมรอบคอบไม่ใช้อารมณ์
แล้วพอเห็นของแบม ก็ ก็ต้องบอกเลยอะว่าแบบ
ถ้า ต้องควบคุมใจทำแบบนี้
มันทำให้แม่รู้สึกแบบชอบอะ
เพราะชอบแล้วก็
เพราะว่าแม่เป็นคนที่ชอบ
มุ่งมั่น
รู้อยู่แล้วใช่ไหมเวอร์วังอลังการอย่างเงี้ย
ต้องเด็ดขาด
ใช่ป่ะ เสร็จแล้ววันนั้นพอดีไปเห็นข้าว
แต่ไม่ไปถึงจุดนั้น
ก็เลยแบบ
คุณจะต้อง
ลอง
นะว่าไม่เกิด
เราเล่นเพชรไม่ได้ เราก็เล่นพลอยกันละกัน
การใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาต้อง
อะไรแบบนี้ พอมาเล่นพลอยเสร็จมันก็เลยทำให้รู้
เสี่ยงต่อการ ผิดพลาด
คำว่า
ต่อประเทศชาติประเทศผม
กะรัต อืม
ครับที่ผ่านมา
ความรู้ใหม่สัปดาห์นี้ก็คือ
ที่ยิงปะทะกันเนี่ยไม่ใช่เป็นการบังคับตีเขา
กะรัตค่ะ ทุกคน เรียนรู้คำว่ากะ
ไปเพื่อที่จะบอกว่า
รัตเอาไว้ อืม
ให้ถอยออกจากเส้นชายแดนประเทศไทย
ใช่
ครับแต่เขายิงมาก่อน
เหนื่อย
ยิงยิงมาอาจจะอาจจะเข้าใจผิดบางอย่าง
ฝากตัวเป็นลูกสะใภ้ค่ะ
แต่ของเราหลบหลบทันแล้วก็ เขายิงสวนไป
แหวนมา
ก็ไม่ทราบว่าถูกหรือไม่
จริงๆสู้ได้ค่ะ
ไม่ทราบสาเหตุหรือไม่
บอกแล้วไงคืออาชีพใหม่ของแม่เนี่ยก็คือจะเป็นการ
เพราะว่าเรานี่ หลักฐานในยาอะไรไม่รู้เลย
การขาย ขายแหวนให้แบมละ
ก็ออกมายิงตามภาพถ่ายแล้วก็
จริง เอามันเป็นพลอยจริงเห็นไหมอย่างอันนี้เห็นไหมเป็นสตาร์สวยเห็นไหม
ทันทีเพราะว่า เราก็ต้องการแต่ถ้าไปเขาตีเนี่ย
แล้วมันก็ถึงมันจะเวอร์วัง แต่มันก็ไม่ใช่แบบ เพชรที่ ที่แบบ เวลาใครเขาถามเราอะ บอกว่าทำไมไม่ซื้อเพชรใส่อะ เราไม่มีเงินซื้อหรอก แต่เราก็จะบอกเขาบอกว่าแม่จะบอกเพื่อนบอกว่า เพราะเพื่อนแม่ส่วนมากเขาทำจิวเวลรี่กันไง ใช่ป่ะ แม่ก็บอกว่า ก็คิดดูดิ ไอ้เพชรเนี่ย มันมีแต่แบบเฉยๆอ่ะ ก็คือแบบเรียบๆอ่ะ แต่แบบ เป็นคนที่ชอบใส่แหวนแฟชั่นน่ะ ไม่ได้ใส่แบบเรียบๆอ่ะ เข้าใจป่ะ อืม อันนี้คือข้อแก้ตัวที่ดูดีมาก ใช่ อืม มีอันไหนไม่ใส่ อ๋อ โอเค ได้ ได้ เดี๋ยวแม่กำลังจะโชว์เขาเรือนนี้ อันนี้เป็นโอปอ ตอนนี้จะมีโอปอหมดเลย แล้วเมื่อคืนนี้เขาก็ส่งให้ดู ส่งร้านของเขาให้ดู ซึ่งมีโอปอสีชมพู แล้ววันนี้แม่ก็ส่งกลับไปว่า ฉันมีโอปอสีชมพูแล้ว <laughs> สะใจ อืม ใช่ มันเป็น มัน มันเป็นแม่ลูกกันได้จริงๆนะ อืม เขาส่งวงนี้มาให้แม่ดู ว่ามันเป็น เอ่อ ในร้านนั้นน่ะ เขามีโอปอสีชมพู แม่ก็ยิ้มในใจ เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอจะรู้ ฉันก็ได้โอปอสีชมพูมาแล้ว ฉันได้ทั้ง ขาว ดำ แอนชมพู ตอนนี้ถ้านับนับรวมแล้ว ก็ยังไม่ถึง เก้าสิบห้ากะรัตค่ะ สู้ต่อไป อืม ใช่ <laughs> ใช่ มันไม่เสมอกันหรอก เราสู้เขาไม่ได้ตรงที่แบบ เออ ของเขามันเป็นเพชรจริงเท่านั้นเองนั่นแหละ ของเราแค่เป็นพลอยใช่ไหมอืม แต่พลอยก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย ปกติแล้วแม่ แม่จะไม่ไม่ไม่ค่อยชอบพลอย เพราะว่าแบบมันดูแล้ว มันเมื่อก่อนแบบมันไอ้นั่นใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มันพัฒนาพลอยมันจะเหมือนกับแบบ เออ คุณป้าใส่ไปวัดน่ะตอนนั้นน่ะอืมมันก็แบบจะดูแบบไอ้นั่นไงเสร็จแล้วพอมาดูตอนนี้แล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันสวยมากแล้วมันมีหลากหลายขึ้นในเมื่อเราไม่สามารถซื้อเพชรได้เราก็สะสมพลอยของเราไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วทุกวงก็จะจดเอาไว้เอาว่าแบบตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการเรียนรู้เรื่องพลอยเราก็จะจดเอาไว้ว่าเอ่ออันนี้เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรแล้วถ้าอันไหนเนี่ยเราสามารถแบบหลอกขายลูกได้เช่นเมื่อวานนี้คู่สีฟ้าเราซื้อมาแปดห้าศูนย์ใช่ไหมแต่ลูกเดามาคู่ละสองหมื่นเดี๋ยวจะลดให้ลูกเหลือประมาณหมื่นหนึ่ง แล้วก็ให้เดี๋ยวจะบอกว่าให้เพราะความรักอืม ให้เลยเอามาให้เพราะว่าแบบเนี่ยรักแบมแล้วก็เลยแบบโอเค เนี่ยคู่หนึ่งต้องอย่างเงี้ยก็เอาไปเห็นป่ะ ดีไหมความฉลาดแล้วลูกก็จะภูมิใจ ใช่ อืมเพราะว่าถ้าแบมใส่ก็ ก็คงไม่มีคนรู้แล้วแต่เดี๋ยวนี้มันแบบ เนี่ยเนี่ยแม่ก็คอยเล็งอยู่เดี๋ยวแม่จะหาอันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วแม่จะคอยเล็งจะเล็งขายใหม่เพราะเขาอยากได้สีฟ้าแบบนี้ เดี๋ยวคอยดู แม่จะมีอาชีพใหม่แล้วนะ ถ้าสมมติว่า รีบๆซื้อกิมจิกันตอนนี้นะถ้าอาชีพที่หวังไว้เนี่ยมันรุ่งเนี่ยจะเลิกทำกิมจินะจ๊ะหาพลอยไปขายแบมดีกว่าอืม ถ้าทางจะฟิตเนสเสร็จแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าฟิตเนสเสร็จแล้วเขาจะโทรเข้ามา ใช่บิวหุ่น ใช่ ไม่รวย อาชีพใหม่เป็นอาชีพที่ตลอดทั้งชีวิตมานะ ถ้าสมมุติว่าเราไอ้นั่นเด็กคนนี้ได้เราขายแต่ตัวพลอยไงใช่ไหมเราขายแต่ตัวพลอยแล้วมันจะไปใส่เพชรร้านไหนของมันก็เรื่องของมันไปใช่ปะเราขายแต่ตัวพลอยแล้วเราก็อัพราคาสักประมาณสามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย น่าจะเป็นอาชีพที่แบบ เอ่อ ทำเงินให้แม่ได้มากที่สุดตั้งแต่เกิดมา แล้วมีอาชีพหลากหลายมาก น่าดู อันนี้ก็เป็นความลับนะ ทุกคนต้องเงียบๆเอาไว้ เพราะว่าเขายังไม่รู้จักพอ เออจะเอาแบบยังมีดิน หรือจะมีแมลงวันฟอสซิลเกาะอยู่บอกมา เดี๋ยวฉันหาได้หมดแหละจริงๆ อืม ตอนนี้ก็เหมือนคนบ้านะเนี่ย สวยป่ะ มันมีความสุขไม่แพงทุกคน แม่ไม่ได้รวยเหมือนเขา เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง อืม เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง รอให้เขาไปก่อนละกันนะ วันนี้เอา เอาแบบ เอาแบบ แบบ แบบ แบบคันปากก็พอ เดี๋ยวฟิตเนสเสร็จแล้ว เดี๋ยวแบบเกิดมาไอ้นั่นอยู่ แม่ก็โทร ทีแรกก็ไม่มีอะไรหรอก ก็โทรไปเกริ่นเรื่องแบบ เฮ้ย ได้ข่าวว่าแมวจะไปเป็น แอมเฮาส์ เป็น ambassador ที่มัน เออ เขาเรียกว่าอะไร House Ambassador ใช่เหรอลูก แบบ โอ้โห เขาบอกว่าแบบ อันนี้แบบเป็นตัวแทนที่แบบมีความสำคัญเนี่ย ก็คือเยินยอแหละ จะบอกไว้เลยเคล็ดลับของแบบก็คือยอเข้าไปเยอะๆ เท่านั้นแหละ แล้วแบม แบมจะรักเธอมาก อืม ใช่ แล้วก็ต่อไปก็คือการไป การพยายามถ้ามันเมื่อไหร่มีโอกาสได้กินกับมันก็มอมมอมมันเอาไว้ เพราะพอมอมมอมเสร็จแล้วก็จะถอดให้หมด แล้วก็จะเสียดายตอนเช้า แต่เอากลับไม่ได้ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ อืม วงที่เป็นดอกไม้ แน่แน่ เดี๋ยวได้อาชีพใหม่ขายพวกนี้แล้วเนี่ย สวยใช่ป่ะ อันนี้เป็นเจียอันนี้แม่ แม่ แม่ได้อันนี้มาแล้วนะ อันนี้เป็น turquoise เฮ้ยนิสัยเหมือนลูกเลยอ่ะ ด่าลูกแต่นิสัยเหมือนลูกอ่ะ คือเป็นคนชอบพวกนี้ไง เข้าใจหรือเปล่า อืม นี่เห็นไหม อันนี้เป็น turquoise เห็นป่ะ ไม่เท่าไหร่ แต่มันวาวมาก เครื่องประดับนะ บอกเอาไว้เลยว่าทุกครั้งอ่ะที่ใส่แล้วเนี่ย ต้องล้าง ล้างด้วยแค่น้ำยาล้างจานก็พอ ตั้งแต่ขาย เอาไว้ถ้าแม่ออกงานแล้วลองสังเกตสร้อยที่แม่ใส่อันนั้นอ่ะ ก็มันก็ต้องประมาณสิบกว่าปีแล้วทุกวันนี้ยังยังสวยอยู่เลย เพราะทุกครั้งเนี่ยแม่เป็นคนที่รักเครื่องประดับมาก ถึงมันจะปลอมก็เหอะ ถึงมันจะอะไรก็เหอะ ทุกครั้งที่พอเสร็จแล้วแม่ไม่ชอบใส่ที่มันไม่วาวไง เพราะฉะนั้นพอเวลาเสร็จแล้วเนี่ย ในห้องน้ำแม่จะมีถ้วยใบหนึ่ง แล้วก็ใส่เอ่อน้ำยาล้างจานผสมไว้ พอเวลาเราอาบน้ำใช่ไหม เราก็ถอดแล้วก็หย่อนเอาไว้ พอเราอาบน้ำเสร็จใช่ไหม เราก็เอานิ้วอะล้างล้างหน่อย แล้วก็เช็ดแห้งๆ แล้วก็เอาขึ้นมา มันจะวาวอยู่ตลอดเวลา บางคนแม่เห็นใส่แหวนนะ โอ้ my god มันมีทั้งอะไรก็ไม่รู้อาจจะมีหมูปิ้ง มีน้ำจิ้ม ติดตามซอกเพชรแล้วแบบทนไม่ได้ ของเพื่อนเนี่ย ถ้าเวลาเจอเนี่ยล้างให้เองเลย ถึงจะของจริงของปลอม ของจริงของปลอมแม่ก็รักอ่ะ อืม แม่ก็รัก เป็นคนที่แบบชอบชอบมากจริงๆ อืม ใช่ สีผมแม่สวยมากเพื่อนไปทำค่ะ จริงๆก็คือมันเป็นสีเดียวนั่นแหละ แต่ว่าพอดีแบบ เออ พอดีมัน มันตอนนี้ตอนนั้นมันไฮไลท์อ่อนใช่ไหม แล้วมาก็เลยลงสีเดียวมันก็เลยได้สีนี้ เป็นสีที่แบบไปนั่งแล้วก็ไม่ต้องคิด ดีมากตัดผมสั้นดีกว่าใช่ไหม สีส้มม้าชนะแบบสวย คืออะไร สีส้มไหน สีชมพูนะตัวเอง อันนี้เป็นโอปอลสีชมพู ยังไม่ใช่สีส้ม หนูสีเดียวกันเลยเหรอใช่ไหม แสดงว่าเธอ เธอ เธอต้องมีครั้งหนึ่งที่เธอแอบเอฟแข่งกับแม่ในนั้นแน่ๆเลยอ่ะ อืม แม่ไลฟ์คู่เลยสีผมสวยมากค่ะ อืม ใช่ ก็จะบอกเนี่ย ก็จะบอกว่าแบบ มันไม่ได้แพงเลยอ่ะ แต่ว่าแบบ แต่มันทำให้บ้าได้ไง พอมันรู้สึกว่าไม่นั่น อืม แหวนสวยทุกวงเลย โอ้ยใช่สิ ก็อย่างที่บอกไงว่าที่แบมเห็นเนี่ยแบบก็เขาก็จะรู้สึกแบบ เนี่ย ตอนที่แม่ขายอ่ะ แม่ขายไซส์อย่างนี้นะ แต่ว่าก็มีเล็กๆสำหรับอันนั้น แต่ว่าไซส์แบบเนี้ยจะเป็นอะไรที่ขายดีมาก เพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังอะ เวลาเราขายแล้วเราจะใส่ เห็นไหม เราจะใส่ใส่แบบเยอะมาก แต่ว่าก็คือใส่ต้องพยายามแบบเลือกสีหน่อยนะ เออ เนี่ยเราก็จะใส่ ใส่แล้วก็ใส่ต่างหู ใส่สร้อยเพชร เหมือนแบบคุณหญิงคุณนายไปนั่งอยู่หลังเขียงหมูอะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ขาย แล้วพอทุกคนเห็นก็จะแบบ อันไหนที่เราใส่อะ อันนั้นก็จะขายดี ใช่ อืม ใช่ มาไลฟ์กับน้องเลยค่ะ น้องเหรอ น้องตอนนี้ฟิตเนสค่ะ น้องไม่ได้อยู่บ้านอยู่นู่น เพราะว่าเดี๋ยวเขาพรุ่งนี้เขาจะไปแต่เช้าแล้ว เขาต้องเตรียมตัวไปเป็น House Ambassador ของเขาอยู่ อืม ชมพูอยู่ไหมคะ อะไรนะ แบม แบม ยังอะไรสีชมพู ต้องไปเอาแว่นนะแม่แบบไม่มองไม่เห็นจริงๆ อืม นิ้วนางข้างขวาคืออะไรคะ โคโรไนซ์ค่ะ เห็นไหม มันคือโคโรไนซ์ค่ะ แปลกดีใช่ไหม ใช่ อันนี้จากร้านจิวเวลรี่ที่อยู่ตรงแถวมเหสักนะ แต่ว่ามันก็คือพลอยชนิดหนึ่ง แม่ชอบที่ตรงนี้ มันสวยมากเลย แต่ตอนนี้แบบพอพอครั้งแรกที่ซื้อวงนี้ใช่ไหมมันมีอีกอันนึงสองวงใหญ่ๆที่หัวใหญ่ๆเลยน่าจะหลายกะรัตเลยแหละแบบนะ มันอยู่ใช่ไหมแต่ว่าแบบตอนนั้นเราก็ไม่เคยไม่เคยซื้อเราก็ไม่รู้ว่าของเขาดีไม่ดีใช่ป่ะล่ะแต่นี่ก็มาจากคนละร้านทั้งนั้นน่ะนี่นี่คือโคโรไนท์อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะแต่มันจะเป็นสีม่วงๆสวยไหมแบมก็ชอบอันนี้เหมือนกัน เดี๋ยวต้องหาแบบเม็ดใหญ่ๆแล้วขายเขาไม่รู้หรอกเดี๋ยวอีกหน่อยจ่ายนั่นอยู่อืมสีสวยใช่ ที่ใส่สวยทุกคนใช่สิ ก็เราขายแหวนมาก่อนเราก็ต้องรู้สิใช่ไหมอืม มาปักตะกร้าเลยค่ะ <laughs> จริงๆแบบ โอ้ต้องดูก็คือจริงๆนะเพชรจริงๆอ่ะ เวลาขายอ่ะราคามันหายไปเยอะอย่างตอนนั้นน่ะแหวนแต่งงานน่ะ ซื้อมาตอนนั้นแบบทุ่มสุดตัวกับพ่อเขาเลยนะเก็บเงินตั้งนาน วงกระติ้วหนึ่งอ่ะ ตกประมาณแสนกว่า แม่เอาเข้าไปจำนำ ทีแรกนึกว่าน่าจะจำนำได้สักประมาณหมื่นได้สักประมาณแสนหนึ่ง แสนเกือบสองแสนจำนำได้แค่ประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาทเองอะ ห้าหมื่นกว่าบาทเอง แล้วแม่ก็ทำมันหลุดไปด้วยเพราะว่าไม่มีเงินไปไถ่มัน เสียดาย ตอน ตอนนั้นก็เลยทำให้รู้ว่า ถ้ามีเงิน เอ่อถ้ามีเงิน แล้วอยากเก็บที่จะทำกำไรจริงๆก็คือซื้อทอง แต่แม่เป็นคนไม่ชอบใส่ทองอืม ใช่ ตะกร้าต้องมาแล้วค่ะ จริงๆมันไม่แพงมากเลยนะจริงๆอืม ม้าสั่งแหวน จริงค่ะขายได้จริง เชื่อไหมแล้วคิดดูดิ ได้มาแค่นั้นน่ะแล้ว แล้วไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจ่ายดอกช้าแค่วันเดียวเองอ่ะ จ่ายดอกช้าแค่วันเดียวจริงๆ เขาไม่ให้ เขายึดเลย ก็เลยไม่มีแหวนแต่งงานอยู่ ทุกวันนี้ปกติถ้าเห็นก็คือแหวนแต่งงานก็เลยไม่อยู่ ก็เลยจะเหลือแค่สองวงที่เคยบอกไงว่า มันก็เป็นทองไม่ใช่แบบทองดีหรอก ซื้อที่มาบุญครองแต่สมัยก่อน ก็คือวันเกิดป้าซื้อให้แม่วงหนึ่ง แล้วก็น่าจะหกร้อยเองมั้งตอนนั้น แล้วก็เป็นเพชร ตอนนั้นเขาบอกว่าเพชรเขาพระการ แม่ก็งงเหมือนกันว่ามันคือเพชรเขาพระการ ก็ไม่รู้ ส่วนของป้าก็คือเป็นแบบเรียบๆ แล้วก็มีตัวพีที่แม่จะใส่ เราไปดูคลิปแม่จะใส่ติดมากๆเลย ติดที่จะไปไหนตลอดเวลา เพราะว่าแบตมันจะหมดนะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่าที่ชาร์จน่ะมันอยู่ในรถ ตอนนี้มันเหลือเก้า แปด เจ็ด หก ห้า แล้วนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะมาเล่าให้ฟัง มีอะไรที่จะเล่าให้ฟังอีกเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะเปิดจุกทอล์กละ
ตอนแรกบอกตัวเองโดนหลอก แต่ก็ไม่ยอมบอกแม่อยู่ดีอ่ะถูกไหมเนี่ยฮะมันคืออะไรเนี่ยอันไหนฟังหน่อย